สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สวนแตงกวานะคะ ของคุณยายน้อยนะคะ เดี๋ยวพามาดูกันนะคะ ออกดอกเยอะมากๆเลยนี่
พื้นที่สวนแตงที่เห็นอยู่นี้จะประมาณ1ไร่นะคะ
ระยะต้นประมาณ 30 เซนนะคะ นี่ แล้วก็ขึงเชือกแบบนี้นะคะ ขึงเชือกเอาตะข่ายใส่นะ ตอกหลักนะคะ แล้วก็เอาตะข่ายใส่นะคะ แล้วเขาก็จะเลื้อยขึ้นตาม ตะข่ายที่เราขึงไว้เนาะ นี่ ตรงนี้นี่เป็นสวนถั่วฝักยาวนะคะ ของคุณยายน้อยนะคะ นี่เดี๋ยวพาไปชมทั่วๆสวนกันนะคะ เป็นถั่วฝักยาวแบบนี้นะคะ มาค่ะ
ตรงนี้เป็นสวนถั่วฝักยาวพื้นที่ประมาณ2ไร่ค่ะ
ระยะปลูกนะคะ ก็จะปลูกประมาณ 50 เซนนะคะ ต่อระหว่างต้นเนาะ จะประมาณ 50 เซนนะคะ แล้วเราก็จะทำหลัก ตอกหลัก แล้วก็ขึงเชือกนะคะ ขึงเป็นตาข่ายแบบนี้นะคะ เชือกตาข่ายแบบนี้ แล้วเขาก็จะเลื้อยขึ้น มันจะทำให้เก็บง่ายขึ้นนะคะ
เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์คุณยายน้อยกันนะคะ
ก็เริ่มปลูกก็60 วันน่ะ50 วัน60 วันน่ะเนาะ
ค่ะ
ก็ได้เก็บถั่วก็นั่นแหละ60 วัน แตงก็จะประมาณ50 วัน
ป้าหยอดเป็นหลุมเอาหรือว่าไง
ก็ได้เก็บ ยอด
หยอดเม็ดเอาเหรอหรือว่าเพาะก่อน
บางทีก็ดูแต่ดินดูแต่เหตุการณ์แต่นี้หอยมันเยอะก็มีเขาเพาะ
เพาะใส่ถาดเงี้ยเหรอ
ใส่ถาดนั่นแหละ เพาะใส่ถาดแล้วก็ เอาไปปลูก
ค่ะ
ถ้าดินดีก็หยอดเม็ด
ค่ะ รอบหนึ่งป้าเก็บได้กี่โลอ่ะ
โอ้รอบหนึ่งวันหนึ่งน่ะนะแล้วแตงเรื่องอะไรล่ะ
วันหนึ่งอ่ะ ถั่ว
ถั่วก็งวดที่แล้วก็เกือบ300 โลมั้ง นั่นน่ะซะ
วันเว้นวันเนี่ยนะ
จ้ะ
แล้วแตงอ่ะ
300โล แตงก็เท่าไหร่ล่ะ พักนี้ปลูกมาเยอะก็50 60
50-60 ถุง
นั่น
500 โล600 โล
นั่นแหละ ก็นั่น
แล้วใช้คนงานสองคนเนี่ย
คนงานสองคน สามคนทั้งเจ้าของไร่
เก็บตอนเช้าแล้วก็มาตอนบ่ายๆก็มาใส่แบบเนี้ย
จ้าจ้านี่แหละ
มาหารับจ้างมาอยู่ไหมเนี่ย
เอามาดิ <laughs> มาตอนเช้าเด้อ
มาตอนบ่ายได้ไหม
บ่ายไม่เอา
ราคาเท่าไหร่ครับตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยนะโอ้แตงแม่เขาให้15 บาท
15 บาท 15 บาทนี่ถุงละ150เหรอ
จ้า
โอ้โหตอนนี้ราคาดีใช่ไหม
โอ้ก็โอเคอยู่นะ
ถั่วเขาให้20 บาท เนี่ย ถั่วให้20 บาท
ราคาดีเนาะ 20 บาทนี่คือถือว่าราคาดีใช่ไหม
ก็มันอยู่ได้
อ๋อ
อยู่ได้มันดีกว่าพริกใช่ไหมคะ ดีแล้วแหละโอ้ยเคยเก็บได้โลละ20 70นะ
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี้ยปลูกได้70 บาทอะ
ถั่วเหรอคะ
จ้ะ70 บาท 50 บาท
โห 70 บาทรวยเลยอ่ะ
อุ้ยได้เลยแหละวันหนึ่ง7,000 8,000เราเห็นเงินอะ
อืม
ไอ้แบบเห็นเงินโอ้มีแรงเลยนะ
ค่ะ
พอเขา ขายวันนี้ได้เงินแล้วก็โอ้ เอาเงินมาจ่ายชื่นใจเนาะ
ค่ะ แล้วเราก็มาช่วยกันกำถั่วนะคะ ทำเป็นกำละ1โลค่ะ แตงก็จะใส่ถุงละ10โลนะคะ เรียงเป็นแถวแบบนี้เลย สวยงาม น่าซื้อค่ะ ใครชอบคลิปดีๆเกี่ยวกับการทำเกษตรแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ